ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องแตงโมพารวยค่ะ มื้อนี้แตงโมพารวยก็มาอยู่ที่วัดบ้านเตาไหเนาะค่ะเนาะค่ะก็ได้ตามแม่ครูมาถวาย ต้นกฐินนะคะเนาะค่ะ ก็จั่งค่อยมาติดตามรับชมรับฟังยอดผ้าป่ายอดกฐินนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
ขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
ค่ะแม่ครูได้รำถวาย แม่ตะเคียนอีกแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ
จากเก้ากำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนานกะบ่มีไผผู้ มีแต่ตำนั้นเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาคโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่งคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นผู้เพียนดอกไม้ใบสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาคโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีขาวพอนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมตนทำบุญขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานให้บู อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่ มื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเว้าคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบให้กายเทียบแฟนกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ โอว่าบายสีกูนี้วันทาพญานาคสัตตากูบารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบบรรทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมตนทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแค้นไทยตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยรวย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานบังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอน้ำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ นางรำก็มีแต่ผู้คนดีๆมีหอนหมอผ้ามานำ ผู้ใดควรบ่เป็นไปเบิ่งท่านว่าเป็นตัวอย่างเด้อ อ้าวผ่านไปล่ำบวงสรวง ปู่อนันตนาคราชสุโขธนาคราชนะคะ ผู้ละคนเพิ่นสนใจเพิ่นทักมาเมื่อวานแม่นผู้ได้เสียแดงๆมาคือฟ้อนไปตาหักเพิ่นว่าเป็นลูกหลานผู้ใด อันนี้แม่นน้องท่านว่านะคะ เอาผ่านไป เอาบัดนี้ฟังบทก่อนที่สองนะคะว่อน เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยเหลือ จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกคงไม่ตกต่ำขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่พระปีจงโยกที่พระสารน้องกันนี้สร้างว่ากันให้เสริมทรงบารมีสร้างว่ากันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลูกน้อง
ค่ะก็มาลุ้นยอด ต้นกฐินไปนำกันเนาะค่ะเนาะยอด ต้นเงิน อยู่วัดบ้านเตาไหเนาะค่ะเนาะค่ะ
ได้ 34,790 บาทนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ก็เป็นยอดต้นเงินเนาะค่ะเนาะค่ะ
นี่ค่ะเจดา นี่ค่ะนี่
ค่ะ ไปเบิ่งช็อตเด็ดเนาะค่ะเนาะเจวัน
แม่นบ่ค่ะ
โอ้จ้าจ้า
เจวันว่า
เมื่อกี้เห็นเจ็ดที่โอ้ยเห็นคักเจ็ดนี่เห็นคักนี่นี่นี่
เอ๊ะ
นี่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  กล้องนี่ค่ะนี่ เป็นเลยค่ะนี่
เจวันสิให้แตงโมเบิ่งใหม่เด้อค่ะ
อันนี้นะคะที่แตงโมนี่นะคะนี่
เพื่อไปฝาก FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะ
ซอง ถ้า FC เพิ่นสิเบิ่งเป็นตัวใดนะคะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ตัวใดเนาะ ค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อค่ะ จวนเจาะมอมาแล้วแคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะค่ะ
กับ อันนี้เนาะค่ะเนาะ
เอา
ลงมาอีกค่ะมือ
อืม
มีค่ะอีกตัวหนึงค่ะ เจ๊แตงโม
อ่า ดีเด้อ เจ้าของเห็นเป็นหยัง
คือ7คือ1คือ4เอา ไม่เคยแล้วค่ะ
นี่นี่บ่
เอามือแตะนะคะว่าแม่นลงมาอีกค่ะนี่นี่นี่ค่ะ
โอ้นี่นี่
นี่ นี่ค่ะ อืม อืม อืมเป็นหยังคะเจ๊แตงโมเห็นเป็นหยัง
เจ๊แตงโมก็เห็นเป็นปีทอนแล้ว
บ่4กับ7นะคะเนาะโอ้นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ค่ะในวงกลมเห็นบ่นี่เจ๊แตงโมเห็นเป็นหยังนี่7บ่
ค่ะ
นี่ เนาะ
ค่ะเจ๊
แล้วว่า
แม่นค่ะ
วัน
915
905
ค่ะ
95เนาะ 90แล้วก็ 5 ค่ะว่าจะตีไปตอนนั้นนี่กัน
อ่า ครับผมบ่แน่ได้อครับเออ 15อาจจะเป็น105นี่ก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
อาจจะได้ค่ะ
105เนาะครับเนาะ
มีความเป็นไปได้
แต่ว่า
แม่ครู่จับไปแล้วค่ะ05
โอ้ หลุดมือผมเนาะว่าหันเนาะได้ยินบ่ว่าเรื่องต้น
สีผา สีผาเนาะค่ะ
หลุดมือเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
ปูให้ตัวนึงแม่สมพรไปเอาตัวนึงเนาะ
เนาะถึงว่าแหละเนาะ แม่สมพรบ่ได้จักเที่ยยอมมาเสียปู่บ่
แม่สมพรหยิบตัวใดเจวัน
เพิ่นนั่นส่งมาให้ FC เพิ่น 71กับ05ค่ะ
ค่ะ เอา
71กับ05
ก็สิแม่นเพิ่นไปมากกันเนี่ย
ต่าง ค่ะ
95นี่ล่ะแม่นค่ะ
ค่ะ
95เริ่มด้วยครับเด้อ
905ก็เลยเว้ากับแม่สมพรอยู่อัน95นี่บ่แม่น90แล้วก็5บ่แม่นสมพร
บ่แน่บ่แน่มีโอกาสเนาะครับเนาะ
ครับค่ะแม่นแม่น สงสัยแม่สมพรก็ดีเอาจากตัวนี้แล้วค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นอ้าปาก
9105ละมั้ง
ค่ะค่ะ
กว้างกว้างพี่น้องมื้อนั้น95
ค่ะ
เพิ่นว่าจังซั่นเด้อมื้อนั้นเด้อพี่น้อง
จ้ะ
เออเอาก็เป็นแนวทางกับ05กับ50ก็อยู่บ้านเลขที่คือเก่าเด้อ
ก็
ค่ะ
พี่น้องเด้อ
90นี่คือเก่าแล้วค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
วนเวียนอยู่นี่แหล้วเนาะค่ะ 90 09แต่ว่ามาแห้ง
ค่ะ
ครับ
ศูนย์เป็นรางวัลที่หนึ่ง อาจสิมา50
อ่า
590ก็ได้เห็นบ่หรือว่า950ก็ได้
จ้ะ
เห็นบ่
มีโอกาสนะครับเนาะ
ก็ยอดเงินพอดีเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ลงท้ายศูนย์
ไอ้เจวันย้ำไอ้ต้นเงินให้แน่ยอดต้นเงินให้แน่ ค่ะ
34,790 บาท
ค่ะ
790ของปูค่ะ 790
ค่ะ
790
ไม่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
90เนี่ยส่งไป